อ่าเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงข้างระเบียงริมรั้ว วันนี้ก็มาพบกับอาตมาภาพนะก็เป็นพระบ้านนอกโคกนาหน้าตาดำดำจั่วเลยเยหนอก็วันนี้ก็มีข้อธรรมข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากโยม กิถาก็ในพระบาลีก็ได้กล่าวไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินังตีนะ นักกิถาคนเรานี้โยมนะได้กำเนิดเกิดมานะที่ได้เกิดมาเพราะอะไรก็เพราะว่าเรามีบุญถึงได้เกิดนะ และก็มีกรรมด้วยโยมนี่กรรมนี่ก็คือการกระทำถ้าแปลตรงตัวจากพระบาลีมาจากคำว่ากระธาตุนี่ กระธาตุนี่มาจากการกระทำนะโยมเนอะนะ ก็การกระทำไม่ว่าจะทำดีทำชั่วนะอันนี้ก็เป็นการกระทำทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นโยมเอ้ยนะที่เราได้เกิดมานี่ก็มีสองเหตุปัจจัย นะก็มีบุญและบาปนี่แหละที่จะน้อมนำหนุนส่งให้เราได้มากำเนิดบนโลกใบนี้คืน นะบางคนกรรมดีโยมก็ได้เกิดมาเป็นเศรษฐีมีเงินเยอะแยะมากมายนะมีบ้านมีรถใหญ่โตก่ายกองแต่บางคนมีกรรมโยมเฮ้ยนะตัวดำรู้ชั่วตัวดำโยมนะ ก็ต้องอากทัดขาดสนโยมไม่มีอันจะกินนะหน่อยต้องอดหลับอดนอนนะทนทุกข์ทรมานร่างกายแต่หนักไปกว่านั้นโยมให้ได้ไปกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างจากหมูหมากาไก่ทุกวันนี้นะนามาวัดก็เยอะมากมายโยมห้อยก็เนื่องจากอะไร กับพวกคนที่ชอบด่าพระนี่แหละโยมห้อยสุดท้ายก็ไปเกิดอยู่กับพระพระก็เลี้ยงก็ให้ข้าวนี่แหละกินโยมเอ้ยนะแต่ก่อนก็ชอบด่าพระนะสุดท้ายได้ไปอยู่กับพระก็ไปเฮาอยู่แต่ในวัดนั่นแหละทีนี้อันนี้เรื่องจริงนะโยมเนอะทำไมอาตมาถึงรู้รู้แหละถึงพูดถ้าอาตมาไม่พูดโอ้ถ้าอาตมาไม่รู้เคยแต่พูดนี้หนูเฮ้ยนะนี่แหละคนเราโยมเฮ้ยก่อนเราจะพูดจะคิดจะทำอะไรก็ให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะให้เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ นะว่าเราจะทำอย่างไรหนูเฮ้ยให้เราคิดแต่สิ่งดีๆบางคนเขาไม่ได้ทำเหมือนที่เราคิดโยมเอ้ยนะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเขาไม่ดีบางคนเขาก็ ทำตามความคิดของตัวเอง นะบางคนทำดีบางคนทำไม่ดีอย่างไรก็ปล่อยเขาไปมาเพราะว่ากรรมมันเป็นของตัวบุคคลมันไม่ใช่เป็นของเรานะให้ให้แต่เราดูพิจารณาตัวเองให้ดีก็พอแล้ว นี่ให้โยมนะ หนูให้นะเมียนนปะเนี่ยให้โยมบอนบารมีคนยืงอ้อยสร้างส้มตุกเต้าเจริญเจริญนะเงือบเต้าเฮ้ยก็ไม่กิทาอย่าลืมตัวก่อนตายกิทาโยนะก่อนที่เราจะได้ตายจากโลกนี้ไปก็ให้นึกถึงบุญถึงกุศลที่เราได้สร้างสมเอาไว้นะให้เราสร้างสมเอาไว้ ว่าเราได้ทำมากน้อยแค่ไหนอย่างน้อยตายไปจะได้ไม่เสียเปล่า อย่างน้อยการที่เราได้ไปตายไปนี้ยังได้นึกถึงบุญมันก็ทำให้เรานี้ได้ไปอยู่ในที่ที่ดีกีท่านเจ้าโยมนะสุคติภูมิได้ไปในภพภูมิที่ดีแต่ถ้าเราคิดแต่สิ่งไม่ดีโยมมัวแต่โอ้ยจะไปด่าใครอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้พิมพ์ก่อนนะเออคนนี้ทำไม่ถูกใจกดด่าปั๊บปึ๊บปั๊บนี่อันนี้ก็เรียกว่าทุกขติเป็นอันต้องไปโยมนะเฮ้ยทุกทุกขติแปลว่าอะไรทุกก็แปลว่าชั่วยากนะทุชั่วยากแปลว่าเป็นทางไปไม่ดีแปลว่าเป็นทางชั่วเป็นทางยากนัดเป็นทางลำบากลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจโยมเฮ้ยต้องทุกข์ทนทรมานก็ว่าจะพ้นนะจากความทุกข์นี้ได้ก็ตั้งหลายแสนหมื่นล้านกัป จนกว่าจะหมดเหตุหมดปัจจัยถึงจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ นะแต่บางคนนะโยมเอ้ยนะไม่ได้เลยไม่ไหวนะกรรมเยอะนะตัวจี้เนี่ยสระเนี่ยแสโยมเอ้ยอย่าไปด่ากันเลยเพราะฉะนั้นใครทำไม่ถูกใจก็ช่างเขาไปเราไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรก็ถือว่าดีแล้วนะเขาไม่ได้ไปพูดกระทบกระทั่งจิตใจเราก็ปล่อยเขาไป นะหนูหอยนะอาตมาก็มีข้อธรรมเล็กๆน้อยๆมาฝากไว้เตือนสติเตือนจิตใจญาติโยมทุกคน เกทานะโยมเอ้ยเกทา มนุษย์เรานี่มีที่ไปสองทางเท่านั้นแหละนะมีทางไปดีกับทางไปชั่วนะอยู่ที่เรานี่จะเลือกไปเองนะว่าเราจะเลือกไปในทางไหนเราชอบในทางที่ดีเราก็ไปได้นะให้แต่เราสร้างสมความดีเอาไว้ นะบางคนบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ที่จริงแล้วเราเลือกได้นะเราไม่ต้องไปคิดถึงในอดีตที่มันผ่านมาแล้วหรอก ให้เราคิดถึงในปัจจุบันนี้นะเราเลือกว่าเราอยากจะไปเกิดอย่างไรไปเกิดในทางที่ดีเราก็เลือกทำในสิ่งที่ดีไว้นะอย่าไปโทษทีหลังว่าเราไม่ได้โอ้ทำไมเกิดมาทำไมยากจนทำไมเกิดมาต้องดำเหมือนอาตมาก็ขาวหน่อยนึงนะโยมนะเนื่องจากชาติที่แล้วอาจจะเผาถ่านไว้เยอะ <laughs> นะหน่อยนะก็มันทำได้โยมนะให้เราสร้างสมไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหละนะเกิดชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเสียชาติเกิดโยมนะบางคนก็เกิดมานะโอ้ยนะมุมมัดกับโรมันเคยบ้านเธอบอนนะนะที่เราได้เกิดมานี่ก็เพราะกรรมนะก็ทั้งกรรมดีกรรมชั่วนี่แหละที่เราได้สร้างสมไว้มันก็ผสมผสานกันไปนะก็เหมือนเครื่องหอยแกงนั่นแหละจะไปใส่แต่รสดีอย่างเดียวมันก็ไม่กลมกลมหรอกต้องมีทั้งชูรสน้ำตาลน้ำปลาด้วยโอ้หนูหอยแซ่บนัวเลยโยมนะต้องผสมกันไปหลายๆเนอะนะไม่ใช่แต่อันเดียวที่ไหนนะ หน่อยก็วันนี้ก็มีข้อคิดหลายคติธรรมมาฟังเจ้หอยทา นาปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินังกิทานะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายนะบุญเป็นของเย็นโยมนะที่ไหนมีบุญโอ้ที่นั่นจะชุ่มชื้นจิตใจนะไม่เดือดไม่ร้อนนะแต่ที่ไหนมีบาปโอ้หนูหอยที่นั่นมีแต่ความรุ่มร้อนนรกแปลว่าอะไร นรกนี่ก็แปลว่าเป็นที่ที่ไม่มีความเจริญโยมนะหนูหอยบะเยิงเต้านรกหอยเมียดบ้านเจริญเต้ไม่มีเลยที่เจริญนะไปแล้วก็ต้องทุกข์ทนทรมานทางร่างกายทางจิตใจโดนเขาแทงแล้วแทงอีกจะแล้วจะอีกต้องจะตั้งตรำตั้งไว้ต้องโอ้โยมเอ้ยทุกทรสิ่งทุกทุกอย่างเลยนะ นะเราบางครั้งเราไม่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ตายนะแต่ลองตายเด้อนะถ้าอยากเชื่อถ้าอยากรู้นะลองตายดูนะอาตมายังไม่ตายโลกนะอาตมารู้แล้วนะหนูหอยก็เรียนมาโยมเอ้ยบางคนก็ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะก็ให้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะพิสูจน์อย่างไรนะก็ให้เราเจริญสติปัฏฐานนะหนูหอยบางครั้งเราทำสิ่งที่ไม่ดีโยมมันก็รู้สึกไม่ดีเนอะอันนั้นก็เป็นทุกข์เหมือนกันนะเราจะไปด่าคนอื่นนะพอแต่คนอื่นเขาเกิดความจิตใจเศร้าหมองเอาปืนมายิงเราตายทำยังไงนี่หอยนะแต่เราพูดในสิ่งที่ดีๆปิยวาจาโยมเอ้ยพูดอะไรให้คนฟังแล้วเขาชื่นอกชื่นใจนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีแท้แน่นอนนะ นะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกที่ได้ยกมาในข้างต้น ว่าปุญญานิปารโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติไม่ว่าจะโลกนี้โลกหน้าโยมที่เราอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีบุญถึงได้อยู่แต่ถ้าเราไม่มีบุญโยมเอ้ยรับรองไม่ได้อยู่โรคตายแต่กำเนิดเกิดมาวันเดียวแล้วนะนะบางคนโยมเอ้ยเกิดมาได้วันเดียวก็ตาย บางคนเกิดมาได้สองวันก็ตายบางคนเกิดมาได้เกือบครึ่งชีวิตได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ตายบางคนได้เรียนกำลังจะได้ทำงานจบแล้วรับปริญญาเสร็จแล้วกำลังจะได้สอบบรรจุตายโอ้หนูหอยโยมเจริญมากเลยคนเรานี่ หนอนะบางคนก็ได้ไอ้ นะบางคนก็มีงานมีการทำแล้วบางคนก็อยู่จนครึ่งชีวิตก็ตายบางคนแก่ตายบางคนก็โอ้โยมเอ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยบางคนถึงวัยต้องตายก็ตายนี่หอยเพราะฉะนั้นโยมเอ้ยการที่เราจะทำอะไรก็ให้เรารำลึกนึกถึงความตายไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนความตายนี่มันเที่ยงแท้โยมเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่เที่ยงแท้คือสังขารของเรานี่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และกระดับไปเป็นธรรมดาเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ยืนยาวนานสักเท่าไรที่ไหนเราอยู่แค่ไม่กี่ปีไม่ถึงร้อยปีนะโยมนะนะให้เราสร้างสมความดีเอาไว้เนอะนะอย่าไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กันและกัน เราจะทำอย่างไรทำแล้วบางคนก็ถูกใจ บางคนก็ไม่ถูกใจเสมอไปโยมมันมีทั้งคนรักคนชอบคนเกลียดคนชังมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เพราะในโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราอยู่กันหลายหลายความคิดกิจานานาจิตต่างๆคนต่างมีความคิดของตัวเองนะไม่มีใครสามารถรู้จิตใจของเราได้มีแต่เพียงตัวเราเท่านั้นที่รู้กิจาปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติกิจาเจ้านะรู้ได้เฉพาะตนบุคคลอื่นที่ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเราไม่รู้หรอกกิจาเจ้าโยมเนอะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดธรรมะเล็กๆน้อยๆจากพระบนอกคอกนาหน้าตาน่ารักขนาดนี้นะฮะอาตมาก็พูดธรรมะไม่ค่อยเก่งเท่าไรโยมน้อยพูดแล้วอาจจะตกภาษาไทยเขมรลาวจีนก็บ้างเนาะอังกฤษนิดหน่อยเหอะอื่นจีน่อหอยแต่ก็ฝากไว้เตือนสติเตือนจิตใจญาติโยมนะก่อนอื่นนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังเจตนาคิดเงินให้เงินไหลมาคิดคิดถึงทองให้ทองไหลมาไม่ว่าจะขึ้นรถล่องเรือไปเหนือล่องใต้ไปไหนก็ให้อยู่รอดปลอดภัยกิทาจันเชื่อบะระนังเอลโยไม่ตังกันตบอสรภพเมตมหีตนีตนวงกงสะมเหสะละเสรเสรเสรได้จังกามันทานโนตามยอมยารดาวัลตามโนไปกิทานโนตามโปลพนมอ้อยบันตราก็อ้อยมาปกปักรักษาญาติโยมทุกคนเนอให้มีความสุขกายสุขใจทุกคนทุกท่านเทินเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เลสาธุ